นี่คือตัวผู้นะจ๊ะ ตัวผู้กับตัวเมียว่ากันตัวผู้จะเป็นยาวๆ เป็นจั่งซี้ต้นเขา ข้างหลังก็เป็นเส้นๆคือกัน ยังบ่ทันได้แก่ อันนี้ก็ดอกของเขา มาเพราะมันเพิ่งก็จะเกิดอยู่แถวบ้านแม่อ้อยนี่ กำลังเกิดเป็นต้นไอ้ ยังบ่ทันได้มีดอกมีหยัง นี่ล่ะ ต้นตัวผู้นะจ๊ะ จะแตกต่างกันกับตัวเมีย ตัวเมียจะเป็นปุ่มๆ แต่ว่าสรรพคุณน่ะคือ คือคล้ายกันแหละเพิ่นว่า อยู่แซมแซมอยู่นำกันหมดนี่ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่อ้อยจะ เฮ็ดไอ้นั่น เฮ็ดยาหม่อง ทดลองเฮ็ดยาหม่อง ค่ะว่าเฮ็ดยาหม่อง หาข้อมูลอยู่ อันนี้เนาะจ้ะ หลายอยู่แต่ว่ามันยัง มันเพิ่งจะ เกิด เดี๋ยวเบิ่งหากของรกบ่ขึ้นเลยหากว่าสิเบิ่งหาก มัน มันก็หลายอยู่แต่มันเป็นต้นน้อยๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ ยังทันได้ใหญ่ ก็ขาดจากกันทันทีเลยเด้ มันก็จะเป็นยาง ยืด เนี่ยจะเขาก็จะก็เลยเอิ้นยาเอ็นยืด เป็นยาสมุนไพรเก็บไปกินแหน่ เบิ่งผักกาด ผักกาดน้ำนะจ๊ะ นี่มันเพิ่งจะเกิดอยู่แถวบ้านแม่อ้อย เพิ่งจะเกิดเป็นต้นน้อยๆ ต้นตัวเมียนี่แบบนี้ นี่แหละใบของเขาจะเป็นแบบนี้มนๆ นะเวลาเขาดึงออกมามันจะเป็นยืดยืดจังซี้ เขาก็เลยเอิ้นหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะ เป็นสมุนไพรเด้อนี่ สมุนไพรร้อยแปดพู้นนะ ข้างหลังจะเป็นเส้นแบบนี้ มันบ่เป็นขนเนาะ ชนิดหนึ่งจะเป็นขนนะแม่อ้อยว่าแม่ อันนี้นี่ของแท้นะจ๊ะ ตัวเมีย หญ้าเอ็นยืด มันเพิ่งจะเกิดเนาะจ้ะนี่เพิ่งจะเป็นเบี้ยน้อยๆอยู่ให้มันใหญ่ก่อนแม่อ้อยจั่งค่อยสิไอ้ถ่ายจั่งสิเก็บไปเฮ็ดไอ้ยาหม่อง เฮ็ดไอ้ สมุนไพรเนาะจ้ะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดจะเอาไปทดลองเฮ็ด อันนี้ต้นมันยังน้อยอยู่ เนี่ยจะเขาก็เจ้าก็เลยเอิ้นหญ้าเอ็นยืด เป็นยาสมุน ก็หาก็เกิดนะจ๊ะเนี่ย ยังน้อยๆอยู่ นี่ มันเป็นต้นเล็กๆยังบ่ทันได้มีดอก แม่นหมดเด้นะ หญ้าเอ็นยืดตัวเมียนะจ๊ะ ใหญ่แล้ว เดี๋ยวรอให้เขาใหญ่ก่อนเนาะจ้ะ จั่งมาเก็บไปเฮ็ด ยา แต่ว่าตัวผู้นี่ ตัวผู้จะเป็นใบจั่งซี้ เอาไปเฮ็ดยานางไปคั้นยานางใส่แกงหน่อไม้ใส่แกงขี้เหล็กได้เลยเนาะจ้ะ อันนี้คือตัวผู้ ตัวผู้จะเป็นใบยาวยาว สิว่าคนละทรงกันแต่ว่าสรรพคุณก็คือกันนั่นแหละจ้ะ ค้นเบิ่งสรรพคุณมากมายเลยในอินเทอร์เน็ตใน Google เนาะจ้ะ เป็นยา ประโยชน์ของผักกาดน้ำก็หลายอย่างจำบ่หวาดบ่ไหวพู้นล่ะจนเขียนก็บ่ไหวเนาะจ้ะ เบิ่งใน เข้าไปเสิร์ชเบิ่งใน Google เนาะจ้ะ เอาเก็บมากินสดสดก็ได้ รากเอามาต้มเป็นยาแก้กษัยเนาะจ้ะ เพิ่นว่าค้นเบิ่งเด้อจ้ะ หลายอย่างคือหยังนี่